สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนวิธีทำเรือพลังงานไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีมอเตอร์ค่ะใบพัดเรือนะคะแล้วก็ถ่านก้อนโตๆแบบนี้เลยค่ะ ที่สามารถแล่นในน้ำได้จริงแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะแล่นน้ำกระจายเลยค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย นี่ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตัดกล่องโฟมให้เป็นรูปร่างของเรือก่อนนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นกล่องโฟมเก่าค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะตัดให้เป็นรูปร่างของเรือก่อนนะคะ ตัดออกมาแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีแผ่นโฟมที่เป็นแผ่นเรียบเลยนะคะ ก็สามารถวาดเป็นรูปร่างของเรือได้เลยค่ะ แล้วก็ตัดตามรูปแบบเลยนะคะ นี่ค่ะพี่อ้อมก็จะตัดออกมาเป็นเค้าโครงของเรือก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาตัดตกแต่งความสวยงามอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะแบบนี้เลย นี่นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ทำการตัดตกแต่งความสวยงามได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็ทำการตัดช่องเพื่อที่จะใส่มอเตอร์นะคะ เราก็ทำการวัดความกว้างให้มีขนาดเท่ากับมอเตอร์ค่ะ ส่วนความลึกนะคะพี่อ้อมจะตัดลงลึกไปประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะได้เป็นช่องแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเป็นที่กั้นฐานค่ะ โดยเราจะตัดให้เป็นรูปร่างลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ ความกว้างนะคะ ก็ตัดให้เท่ากับความกว้างของเรือเลยนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เราก็จะตัดเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะตกแต่งด้านหน้าของเรือค่ะ นี่นะคะ วัดให้มีขนาดเท่ากับเรือนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็จะได้กับทั้ง3ชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะนำโฟมของพี่อ้อมไปทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะเก่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการประกอบชิ้นด้านหน้าเข้าไปก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะติดส่วนนี้เข้าไปก่อนเลย ส่วนที่อยู่ด้านหน้าเรือนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยชิ้นต่อมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่กั้นถ่านนะคะ เราก็ติดเข้าไปในช่วงท้ายๆของเรือเลยค่ะ แบบนี้เลย ตามมาด้วยถ่านนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นถ่านก้อนใหญ่เลยนะคะ นอกจากจะให้พลังงานเยอะแล้วนะคะ ก็ยังช่วยสร้างสมดุลให้กับตัวเรือด้วยนะคะทำให้เรือไม่คว่ำง่ายค่ะ นี่นะคะ เรือจะแล่นดีมากเลยนะคะ ถ้าเราใช้เป็นถ่านก้อนเล็กนะคะ เรือก็จะคว่ำง่ายค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมในชุดของมอเตอร์นะคะ ซึ่งจะต่อเข้ากับหางเรือแล้วก็ใบพัดเรือนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบพัดของเรือนะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหางเรือค่ะ พี่อ้อมก็จะใช้เป็นไม้แขวนเสื้อนะคะ มาทำการประกอบเข้าไปกับใบพัดของเรือแบบนี้เลย ส่วนใบพัดเรือนะคะ พี่อ้อมก็จะสั่งมาจาก Lazada นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการประกอบหางเรือเข้ากับใบพัดแบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็จะทำการประกอบสวิตช์ปิดเปิดเข้ากับตัวมอเตอร์เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเชื่อมสายไฟเข้ากับตัวสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้เลย ซึ่งตัวสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวควบคุมใบพัดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะประกอบชุดมอเตอร์ชุดนี้นะคะ เข้ากับตัวเรือได้เลยค่ะ โดยจะวางมอเตอร์เข้าไปในช่องที่เราเจาะไว้รอบแรกนะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำการติดกาวเข้าไปที่มอเตอร์ก่อนเลยนะคะ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยค่ะ จะได้แน่นๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็วางไปในช่องที่เราเจาะไว้ครั้งแรกเลยนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็ทำการเชื่อมสายไฟเข้ากับฐานได้เลยนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำที่เก็บสวิตช์ปิดเปิดค่ะ พี่ออมจะใช้เป็นกาวสองหน้าค่ะ ติดไว้ด้านข้างของเรือตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเป็นที่เก็บสวิตช์ปิดเปิดได้อย่างดีเลยนะคะ จะได้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเวลาเรากดเปิดกดปิดจะได้สะดวกนะคะ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กับเรือพลังงานไฟฟ้าเจ๋งๆแบบนี้เลยค่ะ แล่นน้ำกระจายเลยนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ